นี่ปลายเดือนตุลานะคะ น้องชุยมาอีกแล้ว วันนี้มาสายนะคะ ต้องช่วยยกเยอะๆหน่อย นี่ก็กำลังเรียงขึ้นนะคะ1 2 3หนักมากเลย ขอบคุณน้องต้นน่ารักที่สุด
ไม่ได้นะนี่ เอาอันนี้แหละมา ไม่ไหวแล้วเนี่ย อันนี้ตั้งได้ เอารถ
ใช้ทำงาน
เอารถ
ไปเดี๋ยววันนี้จะดูแลต้นนะคะ เดี๋ยวเลี้ยงผัดไทยคนละจานนะคะ
โอ้ไม่กินเถอะ
เอ้ยไม่อ่ะจะรีบไปไหน
ซื้อของ
ที่ไหน ซื้ออะไร ซื้ออะไร
ซื้อของใช้ดี
ก็เดี๋ยวให้ไปเพื่อนให้โบไปเพื่อน
ไม่เป็นไร
นัดผู้ชายไว้เหรอ
เปล่ามาคนเดียว
ก็เดี๋ยวกลับด้วยดิ กลับด้วยกัน นะ โอเคสวัสดีค่ะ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 
ที่ชาร์จแบต